สวัสดีครับ คลิปนี้ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ที วี จะมาแนะนำ สาม คาเฟ่เขาใหญ่ที่สายเค้กไม่ควรพลาด ร้านแรก มะ เขาใหญ่ ร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ที่ใช้โทนสีดำเป็นหลักในการตกแต่งร้าน เครื่องดื่มของร้านจะเน้นกาแฟเป็นหลัก เมนูขนมส่วนมากจะเป็นสูตรของทางร้านเอง นอกจากถ่ายรูปสวยแล้ว รสชาติก็อร่อยด้วยครับ ร้านต่อมาก็คือขามเขาใหญ่ ร้านชาเขียวสไตล์ญี่ปุ่น ที่อยู่ติดกับร้านมะเขาใหญ่ โดยตัวร้านจะตกแต่งเป็นโทนสีขาว เมนูเครื่องดื่มก็จะมีเฉพาะพวกชาเขียว ส่วนขนมของร้านมีให้เลือกเยอะ และหน้าตาน่ากินสุดๆ มาต่อกันที่ร้านสุดท้ายของเรา The Creek at Khao Yai ซึ่งจะเป็นร้านที่อยู่ฝั่งตัวเมืองปากช่อง เป็นคาเฟ่ริมน้ำตกแต่งสไตล์โมเดิร์นล็อก เค้กของทางร้านจะเป็นสูตรที่ทางร้านคิดเอง เครื่องแน่น น่ากิน และจัดเต็มมากๆ ทั้งสามร้านที่เราแนะนำจะเป็นร้านในเครือเดียวกัน ถ้าไปร้านหนึ่งร้านใดสามารถขอบัตรส่วนลดนำไปใช้ร้านอื่นในเครือเดียวกันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย